วันนี้นะครับเราอยู่ที่น้ำออโต้นะครับ เราจะคุยกับเจ้าของเต็นท์รถนะเรียกผมอยากรู้มากเลยว่าปีหกสี่อย่างเงี้ยนี่ผมอยู่กับทนายนิติธรแก้วโตด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าในยุคสภาวะเศรษฐกิจปีหกสี่อย่างเงี้ยธุรกิจเต็นท์รถเนี่ยธุรกิจโชว์รูมมือสองเนี่ยมันกระทบหรือมันอะไรยังไงบ้าง ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงอยากรู้อะแต่ผมบอกก่อนนะ น้ำออโต้เนี่ยรถเยอะมากนะครับ หมายถึงว่าปริมาณรถเนี่ยเยอะมากเลยนะ แล้วมีแต่รถหรูด้วย โอ้โห นี่เต็นท์ใหญ่นะครับเนี่ยเห็นบอกมีสี่ร้อยกว่าคันน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ่าชื่อน้ำนะคะ เป็นเจ้าของเต็นท์น้ำออโต้ค่ะ
อืม
อ่าบอลบอลครับผม
เป็นไงบ้างค้าขายปีหกสี่เอางี้เล่าให้ฟังหน่อยปีหกสามก็เป็นไงบ้างตอนเห็นข่าวโควิดก็ล็อกดาวน์ปิดนู่นปิดนี่
เราก็เป็นห่วงทุกคนแล้วก็เป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงเพื่อนฝูงครอบครัวอะไรเงี้ยไม่อยากให้ติด
อืม
อืมก็พยายามพอมันมีข่าวนี้ปุ๊บเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะเดินไปทางไหนวะ
อืม
จะเป็นยังไงนะแล้วทุกคนจะใช้ชีวิตยังไงจะกินยังไงจะอยู่ยังไง
อืม
เป็นห่วง
ที่อะไรทางเราช่วยได้เราก็จะช่วยเหลือเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางเดือดร้อนทางด้านสิ่งของข้าวของสิ่งของเครื่องเอาของใช้ของกินต่างๆ เราก็พยายามหาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกคนเอ่อที่อยู่ในประเทศเราทั้งหมดอะค่ะแล้วถ้าเราช่วยได้เราก็จะช่วยทุกช่องทางค่ะ
น้ำออโต้เนี่ยตั้งมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีแรกครับผม
ปีแรกมาเปิดช่วงโควิดด้วย
ปีแรก โควิดเลยแต่จริงๆเรามีความรู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็มี
คือขายมาก่อนหน้านี้
ขายอยู่แล้วใช่แต่ว่าอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะมีเพื่อนมีคือมีเพื่อนร่วมธุรกิจเยอะอะค่ะธุรกิจด้านรถมือสองอะค่ะไปได้ดีในช่วงโควิดถามว่า
อุ้ยทำไมรถมือสองขายดีอ่ะ
ก็คืออันเนี้ยเป็นการสวนกระแสอย่างหนึ่งนะคะที่ว่ารถมือสองขายได้ดีในช่วงนี้กลับกลายเป็นว่ารถมือสองอะหายากหาซื้อเข้าได้ยากกว่าขายออกขายออกง่ายกว่าค่ะ
เออเออ อืม อืม ผมผมถามหน่อย เออคนที่มาซื้อในปีหกสามกับปีหกสี่เนี่ย ส่วนใหญ่ทำธุรกิจอะไร
แทบจะทุกอาชีพเลยนะคะส่วนใหญ่
มีหมดเลยเหรอ
ส่วนใหญ่เอ่อเจ้าของกิจการก็ก็มีค่ะค้าขายก็เยอะคือรถมือสองเนี่ยสามารถกู้ได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวข้างทางสามารถทำได้หมดเพียงแต่ว่า
มีมีอาชีพไหนไหมที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ากู้ผ่านอ่ะ
อาชีพไหนที่ว่าไม่น่าจะกู้ผ่านเท่าที่ได้ยินมานะคะแม่ค้าขายลูกชิ้น
กู้รถได้
ใช่ค่ะคือถ้าสามารถตรวจสอบหน้าร้านได้ก็สามารถกู้ซื้อรถได้
เอ อ
ค่ะคือตอนนี้เหมือนกับว่าถ้าอะไรที่ตรวจสอบได้อะค่ะสามารถยื่นยื่นยื่นซื้อได้ มีอาชีพที่แน่นอน แล้วก็การเงินเข้า คือสามารถตรวจสอบได้มียิ่งมีประกันสังคม มีสลิปเงินเดือนเนี่ยยิ่งง่ายเลยค่ะ
ตอนขายรถได้คันแรกในชีวิตที่เป็นเซลล์ขายเองเนี่ย ก่อนจะมาเป็นเต็นท์ใหญ่ๆ สี่ร้อยกว่าคันอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยขายรถอะไรไปคันแรก
ถ้าขายเลยเหรอ น่าจะเป็น Porsche Cayenne คือขายให้กับรุ่นพี่ไปคนหนึ่ง
ทำไมถึงชอบการขายรถนะ หลังจากขายคันแรกเสร็จปุ๊บทำไมอยากขายคันที่สอง สาม สี่ต่อ
คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรถอยู่แล้ว
คือต้องเกริ่นก่อนว่าเขาเป็นคนที่ชอบซื้อรถ
อืม
อืม
ชอบดูรถคือชอบดูของแต่งชอบดูรถชอบเทคโนโลยีใหม่ๆก็เลยแนะนำว่าเออก็ทำเกี่ยวกับรถดีกว่าเรามีความรู้เรื่องรถแล้วชอบรถด้วยมันน่าจะดีคือเพื่อนที่ทำเต็นท์รถด้วยกันนะคะเขาก็บอกว่ามันก็ไปได้เราก็เลยลองเออลองดูสักตั้งคือในสภาวะอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็ยังแบบจะเปิดดีไหมอะไรเงี้ยวันๆอยู่อะค่ะ
อืม อืม
แต่พอเราเปิดได้เดือนแรกก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้เลยก็ขายได้เยอะอะค่ะ
ในสภาวะโควิดเนี่ยนะคุณขายรถได้
ใช่ค่ะ
ใช่
สิบสิบกว่าวันขาย
สิบกว่าวันก็ขายได้เจ็ดคัน ซึ่งเราโนเนมเลยไม่มีใครรู้จักเลย
ใช่ค่ะ
เออ ก็ยังขายได้ ก็แสดงว่าถ้าเราอยู่ไปนานๆทำให้คนรู้จัก น่าจะขายได้ดีกว่านี้ครับ
คิดคิดว่าน้ำออโต้เนี่ยมีจุดต่างจากเต็นท์อื่นยังไง
อย่างแรกคือเราให้ความเชื่อมั่นลูกค้าค่ะว่าถ้าคุณซื้อรถกับเราแล้วถ้ามีปัญหาคุณเดินเข้ามาเลยค่ะเรารับผิดชอบให้เราดูแลให้เราไม่ทิ้งขว้างลูกค้าแน่นอนแล้วบริการหลังการขายเรามีค่ะเราจะโทรเช็คลูกค้าทุกเจ็ดวันหนึ่งเดือนสามเดือนหนึ่งปีคือถ้ามีปัญหาอะไรให้แจ้งเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องการขายการซื้อปรึกษาเราได้หมดค่ะ
อืม
อืม
นี่แหละค่ะเราจะไม่ทิ้งลูกค้าทุกคนค่ะ
รถมือสองก็อย่างว่านะคนซื้อก็ต้องดูต้องดูรถเป็นอ่ะต้องดูรถเป็น
แต่แต่เราจริงใจไม่ต้องห่วง วันนี้ถ้าเกิดวันนี้คุณซื้อไปแล้วคุณบอกเฮ้ยรถไปชนมา
อืม
คุณเอาหลักฐานมาเลย ผมซื้อคืน
อืม
แค่นี้เอง
แล้วถ้าเกิดผมจะอยากจะซื้อรถเนี่ยผมต้องเข้าไปดูในเพจของ
ก็เพจชื่อเพจรถมือสองน้ำออโต้ค่ะ
น้ำ อืม
รถมือสองน้ำออโต้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ด้านล่างให้นะครับในลองเข้ามาดูกันในในเพจนะฮะ
ก็ซื้อรถกับเรามั่นใจได้ค่ะว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้ไม่มีตัดต่อแน่นอน
ที่ผมอยากจะถามหน่อยนะเออก่อนหน้านี้เคยทำอะไรมาก่อนไหม
เริ่มเลยเป็นเซลล์ขายวัสดุก่อสร้าง เอ่อทำตลาดตลาดเลียบทางด่วนเขาเรียกว่ากินชื่อ Green Market อันนี้คือผมเป็นคนบุกเบิกทำมา
ทำทำตลาดนี่คือเป็นกลุ่มที่ใช้ใช้ใช้กำลังเยอะไหมตลาด
เอ่อใช้กำลัง ใช้กำลังทรัพย์เยอะ
ทำอยู่นานไหมครับตัวตลาดนัดเนี่ย
สามปี
สามปีนะ
สามปี
หลังจากนั้นทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นก็จิปาถะเลยก็กลับมาคือทุกทุกวันนี้ก็มีธุรกิจชิปปิ้งที่มันทำอยู่ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีฮะชิปปิ้งเนี่ยคือเป็นธุรกิจของครอบครัวทำมา ยี่สิบ ปีอยู่แล้วครับพอเลิกจากตลาดนัดปุ๊บผมก็มาเปิดร้านอาหารที่ลาดกระบังคาแคร์แล้วพอทำตรงนั้นเสร็จก็หานู่นหานี่ทำไปเรื่อย จนช่วงโควิดก่อนโควิดช่วงหนึ่งแหละพอดีพี่รุ่นพี่ผมที่เป็นนายกสมาคมเนี่ยคือแกเป็นคนที่ชวนผมไปทำหลายปีเพราะเรารักชอบรถอยู่แล้วก็เลยเข้ามาทำ
และเราไปรู้จักพี่เจมส์ได้ไงครับเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
ให้เจมมาช่วยคดีฉ้อโกง
อืม
คดีโดนคดีฉ้อโกงเรื่องรถนี่แหละ
โดนโดนลูกค้าเหรอฮะ
มิจฉาชีพดีกว่าครับไม่ใช่ลูกค้าเขามาหลอกเลยหาว่าเป็นเจ้าที่สหการประมูลเอารถมาขายราคาถูกเราก็เลยซื้อใจยังไม่ได้เชื่อนะใจใจไม่ได้เชื่อแต่ว่ามันมีคนแบบรับรองให้เราเลยเชื่อใจยังไม่ได้เชื่อเพราะเราคิดว่ามันไม่มีหรอกประเภทเนี้ยแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยพี่เชื่อผมหนึ่งอย่างนี้อ่ะก็เลยโอนเงินไปช่วยลองดูโดนไปสามล้าน
กี่คัน
สี่ห้าคันน่ะจริงๆแล้ว
ห้าคัน
อืมคันเราเป็นเกือบแปดแสนบ้างเจ็ดแสนแล้วสำคัญคือเราอ่ะไปบอกเพื่อนๆรุ่นน้องอ่ะทุกคนเฮ้ยเรามีรถถูกเอาไหมบางคนก็เฮ้ยอ่ะเอา
อ้าวซวยเลย
โอนเงินมาให้
ใช่ แล้วครั้งนี้เราก็แบบว่า
เราเราก็รับหน้าเสือพอถึงวันโอนกลับเออพอถึงวันที่เรารู้ว่าโกงแน่ๆเราก็
ซวยเลย
เราก็ support เงินเราคืนเขาค่ะ
รับพอร์ตโอนเงินคืนเข้าไปผมเคยเจอรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งตอนนั้นคือเจอกันแล้วปุ๊บก็เขาก็เหมือนกับเอาใจเราไงเราก็โอเคเขาก็มาชวนไปพี่ลงทุนทำรถไหมเลยโอเคเอาเอาลองดูเอาเงินให้มันไปทำประมาณสองล้านกว่าบาทตอนนั้นอ่ะเพลินมีตัวเองอ่ะขับคัมรี่แล้วก็มีคัมรี่ติดไฟแนนซ์อยู่เลยบอกเฮ้ยฝากขายหน่อยแล้วก็มีกระบะก็คือฝากทั้งหมดสามถึงสี่คันแล้วก็เอาเงินไปลงทุนมันอีกมีอยู่วันหนึ่งปุ๊บมันบอกว่าเฮ้ยพี่ผมเลยขายได้ละเราก็คิดว่าเออมันน่าจะขายได้ละจะไปเปลี่ยนสัญญาสรุปว่าเช้าวันหนึ่งที่นัดกันจะไปเปลี่ยนสัญญาตัวมันหายไปแล้ว
แล้วแล้วรถล่ะ
แล้วก็ไปด้วย
ไปด้วย มันเอาไปจำนำโดนทั้งเงินโดนทั้งรถไปหมดเลยเบ็ดเสร็จรอบนั้นอ่ะผมว่ามีห้าหลายล้านอ่ะ
โอ้โห
อืม
พี่ก็ใจดีเนาะไม่เอาเรื่องเขา
ตามตามตามจับกลับมาได้คือมันหนีไปเลยก็เราก็ให้พี่เพื่อนพี่น้องช่วยกันตาม
อืม
คือเขา
ตามกลับมาได้
เขาตั้งใจเป็นมิจฉาชีพเลย
ใช่แล้วก็เอารถกลับมาได้แต่รถอ่ะมันเอาไปจำนำเราก็ต้องเอาเงินส่วนของเราอ่ะไปไถ่ถอนกลับมาอีกแล้วทุกวันนี้เราก็ให้มันอ่ะผ่อนหนี้ให้เรา
ผ่อนไหมเนี่ย
หมด
ผ่อนผ่อน
หมดแล้วค่ะ
คือทุกวันนี้มันเปิดเต็นท์ขายซุปเปอร์คาร์ที่ดังมาก
อืมอืม
ไอคนเนี้ยแล้วมันก็ผ่อนแล้วก็พอมันได้เงินมามันก็คือเราจนหมด
เอาง่ายๆว่าเขาก็เปลี่ยนตัวเองอะคนนั้นนะเขาต้องยอมรับว่าเขาก็คือถ้าตามจับเขาไม่ได้เนี่ยเขาก็อาจจะไปทำชั่วกับคนอื่นอีก
อืม
หนูก็เลยบอกว่าทำไมไม่จับเขาเข้าคุก
แต่ก็
อืม
เขาเป็นคนให้โอกาสคนเขาบอกว่าถ้าจับเขาเข้าคุกเขาก็ไม่ใช้เงินเราเขาก็เลยให้ให้คนนั้นอะทำงานใช้เงินจนทุกวันนี้เขาก็เขาก็ทำมาหากิน เป็นคนที่แบบดีขึ้นมาเอาง่ายๆว่าดีขึ้นมาค่ะ
โหวัดดวงมากเลยนะเนี่ย
วัดดวงค่ะ
วัดดวงดวงวัดดวง
อาจจะศูนย์ก็ได้นะ
ใช่
ก็มันยังไงก็ศูนย์อยู่แล้วคือจับกลับมาได้ติดคุกหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นคุณไม่ได้เงินหรอกผมบอกว่าให้โอกาสมันหาเงินมาแล้วมันก็ทำได้อืม
แล้วตอนลำบากสุดคือตอนไหน
โห
โดนโกง
โดนโกงด้วยแล้วก็หลายอย่างอะค่ะ
โดนโดนพนักงานในบริษัทโกงอืมนึกว่าทีแรกก็กะจะโบดเลยอะคือหมดคือไม่ถึงกับหมดแต่มันมีแต่ว่ามันเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรคือมันโดนทั้งแย่งอาชีพโดนโกงเงินเหมือนกับจะโดนทำร้ายด้วยประมาณนั้นเลยทั้งที่เราเราก็ช่วยเหลือเขามาอะไรเงี้ย
ช่วงนั้นมรสุมเลยอะค่ะ
หนึ่งปีเต็มที่แบบตัวเองแม่งนั่งคิดจะทำอะไรดีวะคิดอะไรไม่ออกเลย คือตันไปหมดเลยไม่ใช่ตันไปหมดเพราะอะไรนะตันเพราะว่าเราแม่งรู้สึกเสียใจกับการที่เราช่วยเหลือคนแล้วแม่ง โดนทำร้ายอ่ะ
แต่ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเพราะคนอื่นก็ลำบากกว่าเราอะค่ะ
อืม ก็เออคิดอย่างนี้จริง
ใช่ค่ะ
วันที่ลุกขึ้นได้เพราะคิดว่าเออเฮ้ยคนแม่งลำบากกว่าเราเยอะว่ะเราไม่มีวันนั้นก็ยังขับรถ แซด โฟร์ นะลำบากอ่ะก็ยังเอ้ยก็ยังมีเงินก็ยังมีรถนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะลองสู้ลุกขึ้นมาสู้
ไอ้แซดโฟที่ได้มาก็ลูกค้าเอามาใช้หนี้
ใช้หนี้นะ
ต้องมาแบกภาระผ่อนต่ออีก
เขาเป็นหนี้อ่ะ
เขาเป็นหนี้
แล้วเขาบอกเขาไม่มี
อืมเราก็ก็เลือกได้เราก็ต้องรับมาก่อน
ก็เออเอาภาระมา อืมช่วงนั้นโดนทุกอย่าง ลูกค้าดีลูกค้าก็ไม่จ่ายแล้วก็มาโดนโกงอีกก็เลยพักไปปีนึงแล้วก็หนี้สินที่ลูกค้าติดหลายล้านอ่ะไม่ได้เอาสักบาทเลยนะ คิดอย่างเราก็เกิดมามีแต่ตัว
อย่างน้อยเราก็ยังมีข้าวกิน
บ้านเราก็จน เออเรามีข้าวกิน วันนี้ วันนี้เราเกิดมาเราไม่มีอะไรอยู่แล้วบ้านเราจนสมัยก่อนเราขายของ ตามสี่แยกอ่ะขายขนม
พี่ขายอะไรตามสี่แยกสมัย
ขนมทุกไอ้ถั่วแปบขนมต้มอะไรเงี้ยทำเองกับแม่ ทำข้าวต้มมัดทำทุกอย่างตอนเด็กๆเออส่งตัวเองเรียน ขายตามสี่แยกอะไรเงี้ย จนวันนี้เรามีขนาดนี้เราก็คิดว่าเออช่างมันเถอะวะ ไม่ตายก็หาใหม่คิดอย่างเดียวคือคิดอยู่ว่าสุขภาพเนี่ยดีที่สุด เงินผมมองว่าวันนี้เราแค่พอมีพอกิน มีก็ช่วยเหลือคนอื่น ไม่เราไม่จำเป็นต้องรวยมากหรอกแต่ผมคิดว่าแค่มีข้าวกิน แค่นี้พอแล้วมีบ้านอยู่
อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้ให้เดินออกมาได้ ให้รู้สึกว่ามันต้องวันที่ล้มอ่ะ
จริงๆก็มีกันและกันเขาก็ให้กำลังใจไงบอกสู้พี่เก่งจะตายกลัวอะไร
อ่าเต็นท์อยู่ตรงสามแยกเจ้าคุณทหารค่ะลาดกระบัง
เบอร์ติดต่อของร้านครับ
ศูนย์แปดแปดแปดสองสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
ถ้าใครจะซื้อรถมือสองนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูเพราะว่าในเครือเขามีตั้งสี่ร้อยกว่าคันนะ อาจจะชอบสักคันก็ได้นะครับ ในช่วงนี้แต่ว่าก็ต้องรีบมาหน่อยนะเขาเขาบอกเขาขายดี <laughs> เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้ามีโอกาสอาจจะได้คุยกับหลากหลายอาชีพมากขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ